เส้นไหนหยกแท้เส้นไหนหยกปลอมมาดูกันเลยครับ หยกสีที่คนโดนหลอกเยอะที่สุดก็คือสีเหลือง วันนี้ผมจะมาทุบหยกให้ทุกท่านได้ดูกันเลยว่า ระหว่างคอร์สหรือหินธรรมชาติที่เขาเลียนแบบเป็นหยกปลอมขายตามท้องตลาดทั่วไป กับหยกธรรมชาติแท้ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพิสูจน์ด้วยการทุบให้ทุกท่านได้ชมกันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ หยกที่อยู่ในมือผมนี้เป็นหยกน้ำผึ้งเข้มแล้วก็น้ำผึ้งอ่อนแล้วมีหยกสีเขียวด้วย แต่ผมจะไม่บอกคุณนะครับว่าเส้นไหนหยกแท้เส้นไหนหยกปลอม มาดูกันเลยครับ
Round one. Fight!
อย่างที่ท่านได้เห็นตอนนี้นะครับ นี่คือคอร์สสีแดงนะครับที่เขาเลียนแบบเป็นหยกน้ำผึ้งหยกแดงนั่นเองนะครับมาดูอีกเส้นหนึ่งครับเป็นหยกสีเหลืองฉ่ำๆแบบนี้เลย ผมจะทุบในน้ำหนักที่เท่ากันเลยนะครับ1 2 แตกเลยครับโอ้โหใช่หยกหรือเปล่าครับนี่เส้นนี้ไม่ผ่านนะครับต่อมาหยกสีขาวเหลืองนะครับทุบในน้ำหนักเท่ากัน แตกครับโอ้โหแยกไว้ก่อนนะครับ3เส้นนี้ผมเฉลยเลยก็ได้ว่ามันคือคอร์สนั่นเองหรือหินธรรมชาติ ซึ่งจะมีเนื้ออ่อนกว่าหยกนะครับมาดูเส้นสุดท้ายครับเป็นหยกสีเขียวนะครับหยกสีเขียว มาดูกันเลยครับ อย่างที่ท่านเห็นกันนะครับว่าหยกแท้จะแข็งกว่าคอร์สซึ่งจะต้องใช้จำนวนการทุบหลายครั้งถึงจะแตกนะครับวิธีนี้ไม่ใช่เป็นวิธีเดียวที่พิสูจน์หยกแท้หยกปลอมเพราะว่าเราซื้อมามันจะเสียของนะครับแต่ผมนำมาพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นว่าเวลาทุบจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้จะเป็นคอร์สซึ่งเขาจะมีมลทินสายแร่ที่น้อยมากๆเวลาส่องไฟไปเนื้อก็จะใสเลยครับและบางทีเราก็จะเห็นจุดที่เป็นคล้ายๆฟองน้ำที่เห็นอยู่ตอนนี้แต่ธรรมดาเลยครับคอร์สก็จะมีใยหินที่คล้ายๆหยก มาดูหยกเส้นนี้กันครับความหนาแน่นจะเยอะกว่าคอร์สที่เราเห็นก่อนเมื่อสักครู่นี้จะมีสายแร่มีไฟเบอร์มีสายเส้นๆอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้เต็มไปหมดเลยครับนี่แหละครับคือหยกแท้ๆโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าหลายๆท่านก็จะได้รู้แล้วว่าอันไหนคือคอร์สอันไหนคือหยกจะได้แยกกันออกนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านไม่มากก็น้อยซึ่งวิธีการทดสอบหยกด้วยการทุบไม่ใช่วิธีเดียวในการตรวจสอบแต่ที่ผมทำให้ดูเพื่อว่าหลายๆคนจะได้รู้ถึงความแตกต่างที่ชัดเจนที่ไม่กล้าทำด้วยตัวเองนะครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ i real jade อัญมณีไว้ใจเรา